แชร์ประสบการณ์ลงทุนขายของใน Etsy สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง BlackGroundMeYou อีกแล้ว คลิปนี้นะคะเราจะมาสรุปทุกบาททุกสตางค์ที่เราจะต้องใช้ก่อนที่จะเริ่มขายของใน Etsy แบบไม่อวยแล้วก็ไม่ขายฝันด้วยนะทุกคน เพราะว่า ลองเองเจ็บเอง no spon และก็ไม่ได้เรียนจากใครและก็ไม่ขายคอร์สค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแบบงงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายสั้นๆนะทุกคน Etsy อ่ะมันคือแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ที่เมื่อก่อนอ่ะมันจะเน้นไปที่แบบว่าพวกของแนว handmade ที่แบบ specialist มีชิ้นเดียวในโลกกับพวกแนวของเครื่องประดับของผู้หญิงที่แบบมันจะขายดี แต่พอหลังๆเนี่ยเทรนด์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการขายพวกภาพวาดดิจิตอลเป็นไฟล์ พี เอ็น จี สติกเกอร์ เทมเพลต เพลง งาน handmade ต่างๆ แบบว่าในแพลตฟอร์มนี้ด้วย แล้วอย่างที่บอกคือแพลตฟอร์มในการขายของออนไลน์อ่ะมันมีเยอะมากทุกคน แต่ Etsy อ่ะที่มันดังอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันขายได้ทั่วโลกโดยเฉพาะตลาดอเมริกา ซึ่งแบบเป็นตลาดที่มันมีกำลังซื้ออ่ะทุกคนใช้เงินดอลลาร์ โดยเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีหน้าร้านจริงๆ หรือว่าสต็อกของ มันก็เลยทำให้แบบเออ creator หลายๆคนเนี่ยสนใจที่จะแบบว่ามาขายของในแพลตฟอร์มนี้เป็นพิเศษ ถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้แล้วแสดงว่าเออทุกคนคงแบบว่าเริ่มสนใจแล้วว่าเอ้ย Etsy เนี่ยแนวคิดนางดีเนาะ แต่มันก็มีคำถามเว้ยว่าแบบเฮ้ยแล้วเปิดร้าน Etsy อ่ะมันต้องมีเงินกี่บาทกันแน่ คือบางคนน่ะตอนที่เรายังไม่ได้เริ่มทำ Etsy จริงๆอ่ะบางคนก็บอกว่าเปิดร้านอ่ะมันฟรี บางคนก็บอกว่าต้องจ่ายเงิน วันนี้เราก็เลยจะมาสรุปให้ชัดๆให้ทุกคนฟังว่ามันต้องจ่ายเงินค่าอะไรบ้าง แล้วจ่ายตอนไหนบ้าง จากใจคนที่ลองผิดลองถูกในการทำ Etsy แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองมาเป็นเวลาหกเดือน คือหลายๆคนอาจจะมองว่าหกเดือนเป็นเวลาที่น้อย แต่สำหรับเราเวลาทำอะไรพวกนี้ทุกคนหกเดือนเราคิดว่ามันเป็นเวลาที่ดีสำหรับการที่เราจะตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มไหนมันดูมี potential การมี potential มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าโอ้โหขายจนรวย แต่มันควรจะขายได้เรื่อยๆ ขายน้อยแต่ขายได้เรื่อยๆ เรียกว่าทำให้ตัดสินใจว่าเอออันเนี้ยมีแววรุ่งหรือร่วงกันแน่ ซึ่งการเปิดร้านใน Etsy อะทุกคนมันมีสองแบบ แบบแรกก็คือเป็น way ของการเปิดร้านด้วยตนเอง ส่วนแบบที่สองจะเป็นการเปิดร้านโดยใช้โค้ดแนะนำจากเพื่อน เดี๋ยวเรามาลองดูข้อดีข้อเสียของการเปิดร้านทั้งสองแบบแล้วมาดูกันซิว่ามันมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆเลือกเปิดร้านเอง ข้อที่หนึ่งค่าใช้จ่ายแรกนะทุกคนก็คือค่าเปิดร้าน ซึ่งเราจะจ่ายครั้งเดียวจบเป็นจำนวนเงิน สิบเก้า ดอลลาร์ ซึ่งราคาเนี้ยทุกคนคือมันไม่ใช่ว่า สิบเก้า ดอลลาร์ตลอดนะ คือบาง account ก็อาจจะได้ถูก บาง account ก็อาจจะได้แพง ขึ้นอยู่กับอะไรอันนี้เราไม่แน่ใจ ถัดมาถ้าเพื่อนๆเลือกเปิดร้านผ่านโค้ดจากเพื่อน สิ่งที่ทุกคนจะได้คือทุกคนจะได้ลง list สินค้าฟรี สี่สิบ รายการ และไม่ต้องจ่ายค่าเปิดร้านเอง สิบเก้า ดอลลาร์ในข้อแรก คำถามถัดมาคือแล้วเจ้าของโค้ดเนี่ยมันได้อะไร คำตอบก็คือเขาก็จะได้ list ฟรี สี่สิบ รายการเหมือนกับเรา นั่นก็จะเป็นเหตุผลให้หลายๆคนอาจจะแบบทำคลิปเชิญชวนให้คนมาสมัคร Etsy ผ่านลิงก์ของเขา ซึ่งค่าใช้จ่ายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเพื่อนๆลงงานเกิน สี่สิบ list ที่ฟรี และหลังจากที่เริ่มมียอดขายเนี่ยก็จะโดนหักค่าใช้จ่ายบางอย่าง ซึ่งจะหักจากยอดเงินที่เราขายได้ โดยในเว็บ Etsy อ่ะทุกคนมันจะมีการแบบว่าจ่ายเงินยิง ad เพื่อโปรโมทงานแต่ละชิ้นของเรา อันนี้ก็คือใครใช้ก็เสีย ใครไม่ใช้ก็ไม่เสีย ค่าใช้จ่ายถัดไปของ Etsy ก็คือค่าลงสินค้า ซึ่งค่าลงอาจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์ต่อรายการ ตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ราคาประมาณ เจ็ด บาททุกคน ซึ่งการจ่าย ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์หรือ เจ็ด บาทในการลงรายการ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยทุกคนมันไม่ได้อยู่แบบตลอดชีวิตนะ มันอยู่แค่ สี่ เดือน พอครบ สี่ เดือนเนี่ยรายการที่เพื่อนๆลงเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะ แกขายได้อะ อันไหนขายได้เราก็ต่อเวลาก็คือจ่ายเพิ่มอีก เจ็ด บาท เพื่อต่อระยะเวลาอีก สี่ เดือน แต่ถ้าอันไหนแบบขายไม่ได้เนี่ยเราก็จะต้องมานั่งคิดแล้วฉันควรจะให้โอกาสแกหรือเปล่า หรือว่าฉันควรจะเอาของชิ้นใหม่มาลองขายใหม่ดี โดยตอนที่ทุกคนลง list สินค้าเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่า renewal option คืออันแรกคือการต่ออายุแบบ auto ซึ่งสำหรับมือใหม่อะเราอยากแนะนำว่าให้เราปิดตัว auto แล้วเปิดตัว manual ตัว manual ก็คืออัตโนมือทุกคนถ้าเกิดว่า list ไหนที่แบบมีแนวโน้มที่จะขายดีเนี่ยเราค่อยมาเปิดต่ออายุมัน ต่อไปมาที่ข้อ สาม ชีวิตเรามีค่าเหลือเกินนะทุกคนใน Etsy คือค่าใช้จ่าย Etsy Plus อธิบายคร่าวๆนะทุกคนคือ Etsy Plus เนี่ยมันเป็นแพ็กเกจเสริมเหมือนการสมัครพรีเมียมแบบรายเดือนของ Etsy เอาไว้เพิ่มฟีเจอร์ต่างๆที่จำเป็นในการเปิดร้านหรือว่าขายของ ซึ่งมีค่าบริการอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งไอการจ่าย สิบ ดอลลาร์ก็คือมันก็จะได้สิทธิประโยชน์หลากหลาย ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เราจะขอทำคลิปแยกละกันเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันดูยาวเกินไป ซึ่งส่วนตัวอย่างที่เราบอกทุกคนว่าเราเปิดร้านเองจ่าย สิบเก้า ดอลลาร์แบบเต็มๆ แล้วเราก็จ่าย Etsy Plus เดือนละ สิบ ดอลลาร์ด้วย คือจ่ายค่าเปิดร้าน สิบเก้า ดอลลาร์ตอนแรก เพราะว่าเออเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมีระบบโค้ด refer ด้วย แต่ไอ้ส่วนหลังอะทุกคนว่าจะสมัคร Etsy Plus หรือไม่สมัครอะส่วนเนี้ยจริงๆเราเลือกได้ว่าเราจะสมัครหรือเปล่า แต่แก แกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงสมัคร ฉันสมัครเพราะว่าฉันบ้าโปรโมชั่น ฉันขอสารภาพตรงนี้เลย คือตอนนั้นอ่ะเราก็คำนวณแล้วว่ามันน่าจะคุ้มที่สุด แล้วสำหรับใครที่จ่ายเงินเปิดร้าน สิบเก้า ดอลลาร์เองเนี่ย มันจะมี Special Offer ขึ้นมา ซึ่งมันจะขึ้นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ไม่ขึ้นอีกแล้ว Offer ที่มันเสนอก็คือ ถ้าแกจ่าย Etsy Plus เป็นเวลา หก เดือนเนี่ย ติดกันก็คือ สิบ ดอลลาร์คูณ หก เดือนใช่ไหม แกก็จะได้ใช้สิทธิพิเศษที่ Etsy Plus ควรจะมี จากนั้นพอครบ หก เดือนแล้วเนี่ย แกจะได้เงิน สิบเก้า ดอลลาร์คืน ซึ่ง สิบเก้า ดอลลาร์นั้นก็คือค่าเปิดร้านในตอนต้นนั่นเอง ซึ่งฉันก็ชั่งใจอยู่นาน แต่สุดท้ายฉันบ้าโปรโมชั่น ฉันก็เลยสมัครแบบนี้ แล้วจนถึงวันที่ทำคลิปเนี่ย ก็ผ่านไปแล้ว หก เดือนทุกคน ซึ่งเราก็ได้ค่าเปิดร้าน สิบเก้า ดอลลาร์คืนมาแล้ว ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะคืนเป็นแบบในรูปแบบของเครดิต เพราะว่าเราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาได้แบบนั้น แต่พอมันคืนมาจริงๆเนี่ย มันคืนมาเป็นเงินเลยทุกคน ก็คือโอนเข้า Payoneer เลย ซึ่งอย่างที่บอกนะทุกคนว่า Etsy Plus เนี่ยสามารถสมัครทีหลังได้ แต่กรณีที่เราเปิดร้านไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้สมัคร Etsy Plus เนี่ย มันก็จะเสียสิทธิ์ตรง Special Deal อันแรกที่เราอธิบายไป เราก็จะไม่ได้คืนค่าเปิดร้านไง ก็จ่ายเงินค่า Etsy Plus ตามปกติทั้งแบบเปิดร้านเองแล้วก็ใช้โค้ดจากเพื่อน ข้อที่ สี่ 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 Etsy Ad นั่นเอง อันนี้ใครจะสมัครหรือไม่สมัครก็ได้นะทุกคน โดย Etsy Ad เนี่ยเราสามารถตั้งงบประมาณขั้นต่ำได้อยู่ที่วันละ หนึ่ง ดอลลาร์ หรือสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ เราจะเลือกเปิดปิดตอนไหนก็ได้ แล้วก็ตั้งวัตถุประสงค์ได้ว่า อ๋อ โอเค ฉันอยากให้คนเห็นเยอะๆ ฉันอยากให้สินค้าไปโชว์ในสิ่งที่มีความคล้ายคลึงกันอะไรเงี้ย ก็สามารถตั้งได้ ข้อที่ ห้า ต้นทุนของสินค้า ซึ่งอย่างที่บอกนะทุกคนว่าใน Etsy เนี่ยมันขายของได้หลายประเภทมาก โดยเราจะแบ่งเป็น สาม แบบนะทุกคน ก็คือเราจะเรียงจากต้นทุนน้อยไปถึงต้นทุนมาก อย่างแรกก็คือ Digital Art อย่างที่สองก็คือสินค้า Pod และสุดท้ายเป็น Physical Item อันแรกก็คือ Digital Art เป็นการสร้างงานเพื่อให้ลูกค้าดาวน์โหลดแบบ Online ได้ ไม่ว่าเราจะเลือกขายแบบไหนเนี่ย เราก็ต้องทำภาพโปรโมทเอง อย่างเช่นว่าใครใช้ Canva Pro ก็อาจมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ หรือแบบว่าใครอาจจะใช้ เอ ไอ ในการทำงานก็จะมีค่าใช้จ่ายด้าน เอ ไอ ถัดมาเป็นการขายของประเภท Pod หรือว่า Print on demand อันนี้เราเคยทำคลิปแยกไว้นะ เพื่อนๆสามารถไปหาดูได้ในช่อง โดย Pod ใน Etsy เนี่ยจะมีความแตกต่างจากที่อื่น คือ Etsy เนี่ยเราต้องสำรองออกทุนในการผลิตงาน Pod ไปก่อน แล้วค่อยเก็บเงินจากลูกค้า โดยจะมีการทำงานร่วมกับ Third Party หรือว่าแบบเราต้องเลือกไงว่าเออเราจะเลือกเจ้าไหนในการผลิตของให้เรา ข้อสุดท้าย Physical Item คือเรามีสินค้าที่เราอยากจะขายเอง เป็นต้นทางในการผลิตจนถึงขั้นจัดส่ง อันนี้ค่าใช้จ่ายก็จะคล้ายๆ Pod ก็คือต้องมีต้นทุนในการผลิตใช่ไหม แล้วก็มีต้นทุนในการจัดส่ง หรือแบบว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าได้รับของไม่ดีเราก็ต้องอาจจะมีการคืนอะไรเงี้ย ก็ต้องรวมไปด้วย แต่แบบที่สองกับแบบที่สามมันจะต่างกันนิดหน่อย คือแบบที่สองเนี่ยการทำ Pod อ่ะเราไม่ต้องสต็อกสินค้า แต่แบบที่สามเนี่ยเราอาจจะต้องสต็อกสินค้า อันนี้เป็น Pod ใน Etsy เท่านั้นนะทุกคนที่ต้องสำรองเงินทุนในการผลิต ส่วนแพลตฟอร์มอื่นไม่ว่าจะเป็น Redbubble TeePublic ที่เราเคยทำ อันนั้นคือสมัครฟรี ไม่มีค่าจัดส่ง ไม่มีค่าคืน ไม่ต้องคุยกับลูกค้าแล้วก็ไม่ต้องสำรองทุน แต่เอาไว้เราจะมาทำเป็นสรุปว่าเออความแตกต่าง Pod ของแต่ละที่เป็นยังไงละกัน ถ้าเกิดมีคนสนใจ เพราะว่าตอนแรกอะเราก็งงเรื่องนี้อยู่เว้ย ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะ เพราะว่าการที่เรามาทำคลิปแชร์ประสบการณ์เนี่ย ก็ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน คือบางอย่างที่เราลองทำอ่ะมันก็ดี บางอย่างมันก็ไม่ดี แต่เราคิดว่ามันถือเป็นประสบการณ์ที่เราสามารถแบ่งปันในช่องนี้ได้ ถึงเราเองก็จะยังไม่สำเร็จในตอนนี้ แต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆ เราก็ลองทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วเจอกันคลิปถัดไป